10 บทเรียนธุรกิจจากมาดามแป้ง คุณนวลพรรณ ล่ำซำเป็นอย่างไรคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันให้ฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าทั้ง 10 บทเรียนมีอะไรบ้าง อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงแนวทางในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่อง Taokaemai เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับเราจะมาถอดบทเรียนจากมาดามแป้งนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่าทั้ง 10 บทเรียนมีอะไรบ้าง เราจะนำไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจเราได้ยังไง เรามาทำความรู้จักกับมาดามแป้งเพิ่มเติมกันสักนิดครับ มาดามแป้งมีชื่อจริงว่าคุณนวลพรรณ ล่ำซำเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2509 ครับที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรสาวคนโต ในบรรดาพี่น้อง 3 คนครับของคุณโพธิพงษ์ล่ำซำและคุณยุพาล่ำซำซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเมืองไทยประกันชีวิตและเมืองไทยประกันภัยนะครับโดยมาดามแป้งครับนับเป็นทายาทตระกูลรุ่นที่ 5 ของตระกูลล่ำซำนะครับซึ่งก็มีศักดิ์เป็นหลานของคุณบรรทูลล่ำซำผู้บริหารของธนาคารกสิกรไทยครับหลังจากจบการศึกษาในระดับปริญญาโทที่บอสตันมาดามแป้งครับกลับมาทำงานในตำแหน่งฝ่ายบริการลูกค้านะครับที่บริษัทลิสต้าจำกัดนะฮะก็คือยังไม่ได้กลับมาช่วยงานทางด้านครอบครัวนะก็คือไปทำงานข้างนอกก่อนนะครับและเป็นเจ้าหน้าที่นั่นของฝ่ายวานิชธนกิจครับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์พัฒนกิจจำกัดมหาชนนะครับอยู่ระยะเวลาหนึ่งครับ หลังจากทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับหรือเป็นพนักงานของบริษัทอื่นๆอยู่ระยะหนึ่งครับมาดามแป้งก็เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับโดยตัดสินใจครับที่จะเปิดบริษัทเพื่อเป็นตัวแทนในการนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมนะครับโดยในช่วงแรกครับมาดามแป้งเนี่ยต้องลงแรงอย่างมากนะครับในการที่ติดต่อสินค้าแบรนด์ต่างๆนะครับที่ต้องการนำมาจัดจำหน่ายนะครับเริ่มต้นจากแบรนด์ Hermes นะครับแล้วก็หลังนั้นก็มีแบรนด์ชั้นนำอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับภายใต้บริษัทที่มีชื่อว่าวันมานีและบริษัทซังออนนอเร่ กรุงเทพจำกัดนะฮะหลังจากที่ทำธุรกิจส่วนตัวของเธอมาสักระยะหนึ่งนะครับก็ได้รับการชักชวนนะครับให้กลับมาทำงานช่วยธุรกิจของครอบครัวนะครับโดยคุณอาก็คือคุณภูมิชายล่ำซำนะครับและคุณยุติล่ำซำนะครับชักชวนให้เข้ามาบริหารงานด้านประกันภัยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวมาดามแป้งครับก้าวมาในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการ บริษัทของเมืองไทยประกันภัยจำกัดนะครับก่อนจะขึ้นสู่ตำแหน่งของกรรมการ ผู้จัดการนะครับและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเมืองไทยประกันภัยในที่สุดนะครับหลังจากที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวนะครับของตัวเมืองไทยประกันภัยมาสักระยะหนึ่งนะครับทางมาดามแป้งครับก็ได้รับการทาบทามนะครับจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับในปี 2551 ครับให้มาดามแป้งเนี่ยเข้ามาคุมทีมบอลหญิงทีมชาติไทยครับ โดยผลงานที่โดดเด่นนะของมาดามแป้งก็คือนำฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับไปชิงแชมป์ในส่วนของบอลโลกได้นะครับก็นับว่าเป็นเกียรติประวัตินะครับทำอยู่สักประมาณ 12 ปีนะครับก็ล้างลาจากวงการของทีมชาติไทยนะครับ เราได้เรียนรู้ประวัติเบื้องต้นนะครับจากทางมาดามแป้งครับและนี่ก็คือ 10 บทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปในการที่จะประยุกต์ใช้ในธุรกิจของพวกเราครับ 10 บทเรียนบริหารธุรกิจสไตล์มาดามแป้งบทเรียนข้อที่1ครับมีใจรักในทุกสิ่งที่ทำแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีครับ สิ่งแรกครับที่มาดามแป้งให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนั่นก็คือต้องรักในสิ่งที่ทำครับ ทุกธุรกิจที่มาดามแป้งทำนะครับไม่ว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะหรือแม้กระทั่งเข้าไปช่วยธุรกิจทางด้านครอบครัว และกระโดดเข้ามาบริหารทีมฟุตบอลหญิงนะครับ ทุกอย่างล้วนประสบความสำเร็จครับเพราะเกิดจากความรักและเกิดจากการที่ทุ่มเทเต็มร้อยนะครับให้กับงานที่ทำนั้นครับทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีเพราะฉะนั้นครับในการที่เริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ครับขอให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วมันจะเกิดความทุ่มเทในการที่จะทำงานทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จบทเรียนข้อที่2ครับต้องสร้างความน่าเชื่อถือมีจริยธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ครับในทุกธุรกิจที่มาดามแป้งทำความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่มาดามแป้งให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับยิ่งโดยเฉพาะกับธุรกิจประกันภัยที่มาดามแป้งช่วยสานต่อธุรกิจของครอบครัวมาดามแป้งครับมีหลักในการคิดเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยที่น่าสนใจก็คือการจะเป็นธุรกิจประกันภัยที่สมบูรณ์ ทางบริษัทหรือธุรกิจจะต้องมีจริยธรรมและมีความโปร่งใสในการทำงานซึ่งเป็นหลักการทำงานของพนักงานเมืองไทยประกันภัยและสิ่งนี้จะสะท้อนถึงความมั่นคงของบริษัทเพราะการที่ลูกค้าจะเลือกซื้อประกันกับบริษัทไหนไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัยประกันทรัพย์สิน ประกันอุบัติเหตุและสุขภาพก็จะต้องมีความเชื่อถือในบริษัทนั้นครับ และด้วยแนวคิดนี้เองครับไม่ว่ามาดามแป้งจะทำงานในภาคส่วนใดก็ตามครับทุกสิ่งที่ทำครับจะต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ไม่ต่างกับ หลักการทำงานของเมืองไทยประกันชีวิตครับบทเรียนข้อที่3ครับให้ความสำคัญกับการบริการของพนักงานมากกว่า AI หรือในเรื่องของเทคโนโลยีนะ ในเมืองไทยประกันภัยครับมาดามแป้งมีนโยบายให้พนักงานทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าด้วยตนเองมาก่อน เพราะธุรกิจประกันภัยครับเป็นธุรกิจที่จะต้องมีการพูดคุยและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้าครับ แม้ในยุคปัจจุบันครับจะมีระบบ AI เข้ามาช่วยในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าให้มันง่ายขึ้นนะครับ แต่มาดามแป้งครับก็ยังต้องการให้พนักงานครับติดต่อสื่อสารโดยตรงกับลูกค้า เพราะการที่จะสื่อสารในลักษณะนี้ครับนอกจากจะสื่อสารทางตรงแล้วนะครับเดี๋ยวทำแล้วยังได้เรื่องของความประทับใจครับสามารถสื่อสารจากใจถึงใจ กับลูกค้าได้ด้วยนะครับมากกว่าการที่ใช้เป็น robot ใช้เป็น AI ในการตอบครับทำธุรกิจครับต้อง balance เรื่องนี้ให้ดีนะครับจะเอาเทคโนโลยีมาใช้ต้องดูว่ามันแค่ตอบโจทย์เราแต่ไม่โดนใจลูกค้าหรือเปล่านะครับพอยนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะบทเรียนข้อที่4ครับมีความจริงใจต่อลูกค้า ความจริงใจต่อลูกค้าครับเป็นสิ่งสำคัญในธุรกิจประกันภัยเพราะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้คนฮะดังนั้นครับนโยบายหนึ่งที่ทางมาดามแป้งนำมาใช้กับพนักงานของบริษัทก็คือการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับลูกค้าถึงลักษณะของผลิตภัณฑ์ต่างๆครับของทางบริษัทรวมทั้งความคุ้มครองที่ลูกค้าจะได้รับ โดยพนักงานครับจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้าอย่างตรงไปตรงมาไม่พยายามยัดเยียดที่จะขาย สินค้าให้กับลูกค้าโดยเด็ดขาดครับเพราะเมื่อลูกค้าเข้าใจนะครับและเห็นความสำคัญของการมีประกันภัยครับพวกเขาจะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยตัวของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่าพยายาม1จริงใจนะครับ2ให้ข้อมูลครบถ้วนครับ3ไม่พยายามยัดเยียดที่จะขายครับแล้วลูกค้าเขาจะเห็นความจริงใจของเราและเขาจะซื้อสินค้าเองครับบทเรียนข้อที่5ครับทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นคือบทเรียนเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรานะครับใช่ว่าเส้นทางในการที่จะทำธุรกิจของมาดามแป้งจะราบเรียบโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับเพราะนับตั้งแต่มาดามแป้งครับทำธุรกิจของตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่งการสานต่อธุรกิจประกันภัยของครอบครัวนะครับรวมถึงการไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารทีม ฟุตบอลนะครับทุกสิ่งล้วนแล้วต้องเจอทั้งปัญหาทั้งอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับยิ่งในปี 2554 นะครับเรายังจำกันได้นะฮะประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของมหาอุทกภัยนะครับน้ำท่วมนะครับในปีนั้นครับ เมืองไทยประกันภัยครับต้องจ่ายค่าสินไหมให้กับลูกค้าเนี่ยนับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตที่ค่อนข้างหนักครับแต่ปัญหานี้ครับก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับและ ทางบริษัทเองก็กลับมามีกำไรในปีถัดมาบ้านครับปัญหาต่างๆมันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ครับถ้าเราท้อแท้ถ้าเราเจอกับปัญหาครับ คิดไว้ซะว่าครับถ้าเราผ่านปัญหานี้ไปได้ครับเป้าหมายหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนนะฮะบทเรียนข้อที่6ครับพร้อมที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆแม้สิ่งนั้นครับตัวเองจะไม่ได้ถนัดก็ตามนะความใจสู้เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งครับของมาดามแป้ง โดยทุกคนมักจะเห็นภาพจำของมาดามแป้งครับกับการที่เป็นผู้บริหารของบริษัทประกันภัยนะครับแต่เมื่อวันหนึ่งครับได้รับการชักชวนไปทำทีมฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่มาดามแป้งไม่ได้มีความรู้เลยไม่ได้มีความถนัดครับและไม่เคยทำมาก่อนแม้มาดามแป้งครับจะใช้เวลาในการตัดสินใจไม่นานครับก่อนที่จะตกลงใจมารับหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงนะครับซึ่งมาดามแป้งเล่าว่าเธอต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งอย่างนะใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของวิธีการเล่นครับคำศัพท์นะครับรวมถึงกฎกติกาต่างๆครับรวมถึงการทำงานว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะบริหารทีมฟุตบอลได้สิ่งนี้ครับก็คือใจนักสู้ที่พร้อมจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆที่ตนเองไม่เคยทำมาก่อนของมาดามแป้งครับและท้ายที่สุดครับผลความตั้งใจของเธอครับทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถจะผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายได้ถึง2สมัยด้วยกันนะเพราะฉะนั้นครับอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราไม่ถนัดไม่ใช่เราจะทำไม่ได้ครับมันเป็นเพียงสิ่งที่เรายังไม่เคยทำมันต่างหากครับบทเรียนข้อที่7ครับใจแลกใจถ้าอยากได้ใจลูกน้องจำเป็นต้องให้ใจเขาก่อนนะสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้มาดามแป้งประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบก็คืออุปนิสัยใจแลกใจนะครับมาดามแป้งถือเสมอครับว่าพนักงานหรือลูกน้องทุกคนคือฟันเฟืองสำคัญในการที่จะทำธุรกิจให้เดินไปข้างหน้าครับซึ่งหากพวกเขาสามารถให้ใจกับองค์กรได้พวกเขาก็พร้อมจะถวายหัวทำงานให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับดังนั้นครับหากผู้บริหารอยากให้ลูกน้องทำงานกับองค์กรเช่นนี้ครับก็จำเป็นที่ต้องซื้อใจลูกน้องก่อนนะครับและวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการให้ใจกับพวกเขาอย่างเต็มที่ครับและเมื่อผู้บริหารครับให้ใจกับลูกน้องให้ความสำคัญกับพวกเขา อย่างถึงที่สุดแล้วครับท้ายที่สุดแล้วครับพนักงานลูกน้องก็จะให้ใจกลับมากับ ผู้บริหารและให้มากับองค์กรนั่นเองนะฮะบทเรียนข้อที่8ครับ ใช้คนให้ถูกกับงานวางคนให้เหมาะสมกับความถนัดนะครับผู้บริหารมีความสามารถอาจจะไม่ได้เก่งในทุกๆด้านนะครับแต่ความสามารถหนึ่งครับของผู้บริหารก็คือการที่จะต้องใช้คนให้ถูกกับงานวางคนให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเขาครับ ความสามารถเช่นนี้ครับสามารถพบได้ในตัวมาดามแป้งเช่นกันนะครับและสิ่งนี้ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ครับในช่วงเวลาที่มาดามแป้งฮะบริหารทีมฟุตบอลนะครับเพราะมาดามแป้งไม่ได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของฟุตบอลเลยนะครับแต่เพราะการใช้คนให้เหมาะกับงานนี่เองคือสิ่งที่ทำให้ ทีมฟุตบอลที่ทางมาดามแป้งเข้าไปบริหารประสบความสำเร็จจนเป็นรูปธรรมอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับสามารถเข้ารอบชิงฟุตบอลโลกได้ถึง2สมัยด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นครับจะทำธุรกิจต้องรู้จักวางคนให้เหมาะกับงานนะครับไม่สุ่มสี่สุ่มห้าในการที่จะใช้คน ถ้าใช้คนผิดธุรกิจก็มีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวได้เช่นกันครับบทเรียนข้อที่9ครับจงยอมรับผลของสิ่งที่เราทำ แม้สิ่งนั้นจะเป็นความล้มเหลวก็ตามแต่ขอให้เราทำมันอย่างเต็มที่ครับสำหรับมาดามแป้งนั้นครับหากได้ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้อย่างที่ต้องการครับผลลัพธ์นั้นครับก็ยังเป็นที่ยอมรับได้ของมาดามแป้งครับแม้จะประสบความล้มเหลวเพียงใดนะหากสิ่งที่ได้รับกลับมาคือประสบการณ์และองค์ความรู้ที่จะสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขให้งานในชิ้นต่อๆไปครับได้ผลลัพธ์ที่ต้องการมากยิ่งขึ้นครับหากเราไม่ได้ทุ่มเทไม่ได้ทำตั้งใจทำตั้งแต่แรกครับความเสียหายมันก็จะมีมากกว่านะครับเราก็ไม่ได้รับประสบการณ์อะไรเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นครับทำอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานใหญ่ครับสิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือการที่จะต้องทุ่มเทไปกับสิ่งนั้นครับแม้ทุ่มเทแล้วผลลัพธ์ไม่ได้อย่างที่ต้องการครับอย่างน้อยเราได้ประสบการณ์และองค์ความรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับงานชิ้นต่อๆไปครับบทเรียนข้อที่10ครับ อย่าคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วครับเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวครั้งใหม่นะครับ ก็สุดท้ายครับที่มาดามแป้งมักจะเตือนใจตัวเองอยู่เสมอและเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนครับควรจะท่องเอาไว้ในใจนะก็คือ อย่าคิดว่าตนเองนะครับหรือสิ่งที่ตนเองทำลงไปนั้นนะประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะผู้ที่คิดเช่นนั้นจะทำให้ตัวเองเนี่ยหยุดพัฒนาตัวเองหยุดพัฒนาองค์กรนะครับและนั่นหมายถึงคุณกำลังก้าวเข้าสู่ขาลงนำพาตัวเองไปสู่หุบเหวของความล้มเหลวแทนที่จะสำเร็จคุณก็นำพาธุรกิจไปสู่ความล้มเหลวครับกลายเป็นอดีตที่มีความรุ่งโรจน์แต่อนาคตที่ ร่วงโรยนะครับทั้ง10บทเรียนนี้ครับท่านลองนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านครับได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกมาเล่ากันใต้คลิปนี้นะและสำหรับองค์กรไหนครับที่กำลังมองหา partner มองหาที่ปรึกษาในการที่จะเข้าไปช่วยวางแผนในการที่จะทำธุรกิจอบรมพนักงานนะครับสร้างความพร้อมในการที่จะทำธุรกิจในยุคของดิจิทัลนะครับทางเถ้าแก่ใหม่ครับมีบริการเรื่องนี้นะท่านสามารถจะติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ปรากฏในคลิปนี้ได้เลยนะครับเถ้าแก่ใหม่ยินดีที่จะให้บริการกับทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านครับอย่าลืม Subscribe และแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆกับเพื่อนของท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ